ในเมื่อเราก็พยายามที่จะทำดีแล้วมาปฏิบัติเนี่ย การมาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องที่ บังเอิญ อย่างที่เขาพูดกัน ไม่มีอะไรที่บังเอิญผลย่อมมาแต่เหตุ ผลที่เป็นอยู่ขณะนี้ หรือชาตินี้หรือช่วงนี้อะไรก็แล้วแต่ คือเราพอใจที่จะปฏิบัติธรรมหรือทำสมาธิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราจะเรียก เราพอใจไม่ได้มีใครบังคับเรามาทำ ไม่ได้มีใครไปอ้อนวอนไปขอร้องหรือไปจ้างวานให้เรามาทำ เคยถามตัวเองไหมเรามาทำทำไม มาทำสมาธิ บางคนต้องเดินทางมาไกลๆฝ่าจราจรมา หนักใจเหนื่อยใจรำคาญใจเจ็บใจพอจะมาถึงก็อุตส่าห์มา กลับไปดึกดึกดื่นดื่น แทนที่จะได้หลับได้นอนกว่าจะได้หลับได้นอนก็5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ลำบากลำบนเนี่ยลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจ เพื่อมาทำสมาธิทำไมเราถึงเป็นอย่างนั้น เราไม่ทำไม่ได้ อย่าไปสนใจมันไม่ต้องทำ ไปมันสนุกสนานตามชาวบ้านชาวเมืองเขา ทำไมไม่ไป ทำไมเลือกที่จะมาทำทำไมพอใจที่จะมาทำทำไมถึงอยากจะมาทำ เคยถามตัวเองบ้างไหม ก็เพราะว่าเป็นนิสัยตามส่ง เราไม่ได้ปฏิบัติชาตินี้หรอกเราปฏิบัติมาแล้ว ในชาติก่อนๆจึงได้เป็นนิสัยตามส่ง ให้เราหันเข้ามาสู่ การปฏิบัติ จะหันมาด้วย ทางเส้นไหนก็ตาม ที่บอกว่าทางเส้นไหนคืออะไร บางคนมีทุกข์แล้วหันเข้ามา บางคนมีสุขแล้วก็หันเข้ามา บางคนสุขๆดิบๆก็หันเข้ามา แต่ว่าทางเข้ามาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยที่ไปบรรลุเป็นอรหันต์เนี่ย ยังมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อก็จำชื่อกันไม่ได้ เนี่ยไอ้ความแก่เนี่ย นะจำยากลืมง่ายแต่ว่าจำเรื่องเขาได้ ก็เอาเรื่องก็แล้วกันเพราะประโยชน์ของมันอยู่ที่เรื่องไม่ได้อยู่ที่ชื่อ แกเป็นลูกเศรษฐี เศรษฐีสมัยนั้นเขาก็จะสร้างปราสาท ให้อยู่7ชั้น นะชั้นที่1ก็อุปมาเหมือนโลกมนุษย์ อีก6ชั้นคือสวรรค์แต่ละชั้น บำรุงบำเรอความสุขต่างๆนานา ตามที่รู้ว่าแต่ละชั้นมีความสุขยังไง ก็อยู่เป็นสุขสบายธิดาเศรษฐีคนเดียว วันหนึ่งก็ปรากฏว่า ทางการเนี่ย เขาเอานักโทษ เพื่อไปประหารชีวิต การจะประหารชีวิตนักโทษมันเป็นหัว เป็นโจรปล้นโจรขโมยเลยเนี่ย วิธีก็คือโกนหัว เอาเชือกล่ามหรือโซ่ล่ามก็แล้วแต่ เอาไอ้ อิฐแดงๆบดเป็นผงโรยหัว แล้วก็ จูงมือเคี่ยน ไม่เดินก็เคี่ยนให้เดิน มันก็ต้องเดินไม่เดินเคี่ยน แล้วก็ประกาศความชั่วความเลวไปทั่วทั่วทุกตรอกทุกซอกทุกมุม ในเมือง แล้วจึงเอาออกไปทางประตูเมือง ทิศตะวันตกแล้วก็ตัดหัว นั่นวิธีการที่เขาประหารชีวิต ในสมัยโบราณแม้แต่สมัย รัตนโกสินทร์เราหรืออยุธยาเราก็ทำอยู่ เป็นแบบอย่างมา ทีนี้ว่าเขา ฝ่าย ราชทัณฑ์อะไรเนี่ยฝ่ายเพชฌฆาต เอานักโทษนี้ประกาศเปล่าผ่าน บ้านเศรษฐีนางอยู่บนปราสาทชั้น7ก็โผล่ลงมามองคิดดูปราสาทชั้น7มองลงมาจะเห็นชัดแค่ไหน เพราะว่าเห็นนักโทษที่ปิ้งเลย โอ้โห รักจับใจสงสารจับใจนะ หันกลับเข้าไปนอนผ้าคลุมโปงครางฮือฮือ ธิดาเศรษฐี นางทาสีวิ่งไปบอกเศรษฐีพ่อแม่ บอกไม่รู้เนี่ยพระธิดาเป็นอะไรเนี่ยถามว่าไม่พูดนอนเอาผ้าคลุมตัวคลุมหัวร้องครางตัวสั่นอยู่นะ พ่อแม่วิ่งมาลูกคนเดียวเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูก บอกพ่อเธอบอกแม่เธอจะจัดให้จะทำอะไรลูกเป็นอะไรหรือเปล่าผีเข้าหรือเปล่า พอได้นางก็บอกเนี่ยอยากได้นักโทษเด็กเป็นผัว ถ้าไม่ได้นักโทษคนนี้จะยอมตาย ไม่ได้นักโทษคนนี้นักโทษประหารเนี่ย มาเป็นผัวจะยอมตาย จะไม่กินอาหารจะปล่อยตายเลย โดยความรักลูกพ่อแม่ก็วิ่งไปดูจัดการให้ไปเจรจากับ เพชฌฆาตผู้คุม คอร์รัปชันมีมานานแล้ว เย็นแล้วมืดค่ำโพล้เพล้ เพชฌฆาตผู้คุมก็แอบ ปล่อยนี่แล้วเอานักโทษใหม่มา เอาไปตัดหัวแทน เนี่ยมีมานานแล้วเรื่องคอร์รัปชัน ติดสินบาทค่าสินบนไม่ใช่มามีทุกวันนี้หรอกมันมีมาตั้งแต่มีมนุษย์ในโลกนี้หรอก เพราะกิเลสตัณหามันเกิดมาพร้อมกับเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงลืมตัวว่าคนสมัยก่อนนั้นแย่เราวิไลเราอะไรยุคศรีวิไล แต่ความจริงจิตใจก็สู้สมัยก่อนเขาไม่ได้ สมัยก่อนเขาโลกแคบสิ่งที่เขารู้คือธรรมะ ทุกวันนี้มันมีตัวถ่วงตัวเตะออกเยอะแยะไปหมด นี่แหละก็เลยได้เอานักโทษประหารมาเป็นลูกเขย มันเป็นผัวให้ลูกสาว ส่วนได้อยู่ต่อมาเป็นไงโจรก็คือโจรโจรโดยสันดานถามว่าทำไม มันถึงเป็นรักเห็นแล้วปิ๊งขนาดนั้นเพราะชาติที่แล้วเคยเป็นผัวเมียกันมา นี่ธิดาเศรษฐี กับโจร ชาติที่แล้วเคยเป็นผัวเมียกันมาพอเห็นเขาปิ๊งเลย เนี่ยแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหตุที่คนรักกันเขามีอยู่สองประการ เรียกบุพเพสันนิวาส คือเคยเป็นสามีภรรยากันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว กับสอง ความใกล้ชิด หรืออุปถัมภ์ค้ำชูดูแลกันในชาตินี้ เหตุสองประการนี้ทำให้คนรักกัน เห็นปุ๊บรักปั๊บปิ้งโอ้ ทำไมถึงรักก็ไม่รู้เนี่ย เคยเป็นอะไรกันมาในชาติที่แล้ว ที่เห็นแล้วก็อย่างนั้นงั้นแต่อยู่ใกล้ชิดกันทำงานด้วยกันอยู่บ้านติดกันมีปัญหาอะไรก็เคยสงเคราะห์ช่วยเหลือกันความใกล้ชิดสนิทสนมก่อให้เกิดความรักได้เนี่ยความรักเกิดได้ด้วยเหตุสองประการเนี่ย เพราะนั้นนะลูกธิดาเศรษฐีจึงรักมาก แต่โจรก็คือเป็นโจร วันหนึ่งไอ้โจรบ้าคิดจะ ปล้นเอา เครื่องเพชรเครื่องทองที่เมียแต่งเนี่ย ที่เมียมีอยู่ ก็หลอกเมียว่าจะต้องไปทำวิธีแก้บน ที่บนเขาโน่นนะ ซึ่งเขาตรงนั้นมันมีเหวเลยเหวทิ้งโจร เวลาโจรบางคนก็ตัดสินใจ โดยไม่ได้ตัดหัวแต่ไป ถีบลงเหวให้ตายตกไปเหวก็ตายแล้ว มันสูงคนดินก็หินเยอะแยะ พอนั้นจะต้องไปบนเจ้า ป่าเจ้าเขาที่นั่น ที่ช่วยเขารอดพ้น จากการถูกประหารชีวิต ความจริงเศรษฐีช่วย เพราะลูกสาวต้องการจะเอามาเป็นผัว เมียก็รักผัวนี่ก็อ้าวได้ไปจัดข้าวของเครื่องเส้นเครื่องอะไรไปเป็นขบวนเลย แต่ก็เป็นค่านิยมเมียก็หอบไปหมด แต่งตัวเป็นตู้เพชรตู้ทองเดินได้ พอขึ้นไปพอจะขึ้นไปบนเขาไปถึงเชิงเขา แกก็บอกว่าไม่ได้พวกนี้ไปด้วยไม่ได้ต้องไปได้แค่สองคน คือตัวแกกับเมีย พวกบริวารทั้งหลาย ต้องให้อยู่ที่นี่อยู่ข้างล่าง จะมาให้กลับไป เข้าไปสองคนขึ้นไปพอขึ้นไปถึงยอดเขา ไอ้โจรก็ออกฤทธิ์เลย แทนจะฆ่าแก ชักดาบออกมา ไปที่หน้าผาทิ้งโจรจะฆ่าแล้วก็จะโยนทิ้งลงไป ทางเมียก็ตกใจอ้าวจะฆ่าทำไมอ่ะ ว่าฉันมีความผิดอะไรจะฆ่าฉันจะเอาสมบัติแก เนี่ยเงินทองข้าวของของแกเนี่ย ต้องเป็นของฉัน ไอ้เมียก็บอกอ๋อ เราเป็นคนเดียวกันของฉันก็คือของพี่ ของหนูคือของพี่ทุกอย่างก็เป็นของพี่อยู่แล้ว ต้องฆ่าทำไม บอกไม่ได้ มันจะเป็นได้ไงก็แกใส่อยู่แกครอบครองอยู่ต้องฆ่าแกทิ้งฉันถึงจะได้ของพวกนี้มาโดยสมบูรณ์ ไม่ฟังเสียงเลยจะฆ่าลูกเดียว งัดเหล้ามากินปลอบใจปลุกใจตัวเอง ถ้าเราเป็นผู้หญิงเป็นธิดาเราจะทำไง เพชฌฆาตถือดาบอยู่ข้างหน้าเนี่ย ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของผู้หญิงว่าอย่าดูถูกผู้หญิงนะ แกก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ฉันน่ะรักพี่มาก ฉันไม่เคยรักใครเท่าพี่เลย ก็ดูสิเนี่ยเป็นนักโทษประหารยังอุตส่าห์ไปไถ่ตัวมาฉันรักขนาดไหน แต่เถอะ เมื่อพี่จะฆ่าฉันฉันก็ยอม แต่ขอให้ฉันได้ ไล่ลำให้พี่ดูหน่อย เพื่อเป็นการบูชาคนที่รักก่อนจะตาย เนี่ยผู้หญิงว่างั้น เมีย ขอให้ฉันได้ไล่ลำบูชาพี่ซะก่อน ให้พี่ดูให้ชื่นใจก่อนที่ฉันจะตาย ไอ้นี่บอกก็ได้ แกก็ลำไป ลำไปอินเดียเขาก็เต้นไปเต้นมาวนไปวนมา ตอนแรกก็ลำอยู่ห่างๆแต่มันก็ลำมาใกล้ๆเดี๋ยวก็ลำวิ่งถลามาซบทีแล้วก็ออกไปลำลำแล้วก็มาถลามาซบทีไอ้นี่ก็ยืนถือดาบไขว้หลังอยู่ มันอยากซบให้มันทำไปเดี๋ยวกูจะฟันมันให้คอกระเด็น พอเผลอตอนนั้นแหละเข้ามาซบตอนหลังนี่ก็ผลักเลยโจรตกเหวตายเลย แล้วแกทำไง จะกลับบ้านกลับไม่ได้แต่จะไปบอกว่า ฆ่าผัวเพราะผัวมันจะปล้นใครจะเชื่อ แกก็ถอดไอ้เครื่องประดับ เพชร ทองทั้งหลาย ทิ้งไปในเหวเอามึงอยากได้เอาไปตอนนี้ไม่พี่แล้วมึงแล้ว มึงอยากได้เอาไป ทีนี้แกก็เสกกระเซิงไปกลับบ้านไม่ได้ ไปสู่สำนักของปิภาชก เขามีสำนักเยอะแยะเหมือนแต่ทุกวันนี้ก็มีสำนักเยอะ มันจับ ก็ขอบวชอยู่กับเขา มันใช้ใบตาลไอ้ที่เป็นหยักหยักหยักเหมือนใบเลื่อยก้านตาล หนีบดึงผม โอ้โหดึงผมหมดหัวเลย แต่ได้จะใช้โกน นางพูดทีหลังว่าทรมานยิ่งเป่งเลย แล้วก็สอน คำสอนปัญหา ตั้ง 1,000 ปัญหา สอนตั้ง 1,000 ปัญหานางก็ท่องได้หมดแล้วว่าเอาไป ไปท่องยุทธจักรไปท้าประลอง ถ้าหาว่า ใครเขาตอบได้คือแพ้เขาเนี่ย ถ้าแพ้เขาเนี่ยก็ให้ทำได้สองอย่างอย่างหนึ่ง เป็นลูกศิษย์อย่างสองเป็นเมียเขา เป็นผู้รับใช้ไปตลอดชีวิตนะ เป็นเจ้านายตลอดชีวิต นางก็ตะเวนไปเที่ยวท้าประลองเจ้าสำนักต่างๆหนีหมดตอบไม่ได้นางเก่งเหลือเกิน แพ้หมดเพราะนั้นมาบอกว่านางมานี่หนีนักเลยให้บอกอย่าบอกนะว่าอยู่ ลบกันอุตลุด จนตั้งวันหนึ่งนางก็เดินมาถึงนี่ ที่เมืองที่พระพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละ นางก็ไปหักเอากิ่งหว้าเนี่ย กอบดินทำเป็นปูนปูนเอากิ่งหว้าปักไว้หมายความว่า ใครต้องการจะว่าหรือ จะโต้กับนางก็ให้มาดึงกิ่งนี้ออก แล้วนางก็ไป หากินข้าว เด็กๆทั้งหลายก็ยืนดูกันคอยดูจะมีใครมาดึง วันนี้พระสารีบุตรเดินผ่านมา พระสารีบุตรก็สงสัยว่าทำอะไร พวกเธอทำอะไรกัน เขาบอกเนี่ยนางเนี่ย เอากิ่งหว้ามา ปักไว้นี่ประกาศท้า ท้าตอบปัญหากัน ซึ่งไม่มีใครตอบได้ทุกคนหนีหมด พระสารีบุตรก็บอกงั้นไปถอนออกถอนออก ไอ้พวกนั้นก็แหยงไม่กล้าถอนโอ้ยไม่กล้าเดี๋ยวตอบปัญหาไม่ได้บอกแกถอนแล้ว ข้าจะเป็นคนตอบปัญหาเขาเอง ก็เลยไปถอน นางกลับมาเห็นอ้าวใครมาถอน แสดงว่าต้องการจะ โต้วาทีกับแกใช่ไหม พระสารีบุตรก็แสดงตัวก็โต้กันเอาให้นางถามก่อน ถามอะไรมา พระสารีบุตรก็ตอบได้หมด ไปตั้ง500ข้อแล้ว แล้วพระสารีบุตรก็บอกว่า เอาแค่นี้ก่อน500ข้อฉันถามมั่ง ผลัดกันถาม นางว่าโอเค พระสารีบุตรก็ถามว่า น้องหญิง อะไรเป็นหนึ่ง อะไรที่เป็นหนึ่งไม่มีสอง โอ้โห นางงง เรียนมาตั้ง100ปัญหาไม่เคยมีปัญหานี้เลย อะไรวะเป็นหนึ่ง ไม่มีสอง คนสุดท้ายยอมจำนนตอบไม่ได้ พระสารีบุตรก็บอกตกลงแพ้แล้วใช่ไหม นางบอกยอมแพ้ หนึ่งจะเป็นข้ารับใช้พระสารีบุตรบอกไม่ได้ เราเป็นพระรับไว้ไม่ได้ จะเป็นลูกศิษย์ พระสารีบุตรก็บอกไปโน่นต้องไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์ของเราคือท่านสมณโคดม แต่พระสารีบุตรก็เฉลยว่า หนึ่งไม่มีสองคือพระนิพพาน เป็นหนึ่ง ไม่มีอะไร เหนือกว่าพระนิพพาน เป็นที่สิ้นทุกข์ เป็นที่หมดทุกข์ เป็นแดนบรมสุข ที่ไม่มีใครเทียบเท่า นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพาน เป็นสุขอย่างยิ่ง นางก็ยอมจำนนก็เลยไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าโอ้ จะเรียนมาสักร้อยสักพัน ก็สู้คำถามคำเดียวไม่ได้คือพระนิพพาน ความรู้เหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้ตนพ้นทุกข์แต่ช่วยทำให้ตนเองมีทุกข์ จะมีประโยชน์อะไรถึงจะรู้มาเป็นพันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่หลังจากนั้นพระเจ้าก็เทศให้ฟัง ปรากฏว่านางเข้าใจปิ๊งเป็นพระโสดาบัน ลงกราบพระพุทธเจ้าเลยโอ้โห ขอได้เป็นที่พึ่ง ขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อย่างที่บอกว่าที่พึ่งอื่นของลูกไม่มี นัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของลูกไม่มี พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ของข้าพเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของ ข้าพเจ้าไม่มี ธัมโมเมสรณังวรัง พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี สังโฆเมสรณังวรัง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ปฏิญาณตนอย่างนี้ จะขอบวชพระเจ้าจะให้ไปบวชที่สำนักของพระนางโคตมีชาวประชาบดี และในสุดนางก็ได้เป็นพระอรหันต์ เนี่ยวิถีชีวิตของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน ทางที่จะเข้าสู่ธรรมทางที่จะบรรลุธรรมก็ไม่เหมือนกัน อย่างนี้ก็เรียกว่านางเข้าถึงธรรมเพราะความทุกข์ ที่ต้องถูก สามีจะฆ่า ต้องพลัดบ้านพลัดเมืองต้องไปอาศัยอยู่กับปริพาชกมันถอนหัวแกถอนผมเราไปถอนดูมั่ง กล้อนไอ้กล้อนผมนี่ก็ไม่เป็นไรอันนี้มันถอน ถอนก็จะหมดหัวนี่โอ้ทรมานขนาดไหน แล้วข้อวัดปฏิบัติอะไรก็ไม่รู้ และพวกเราก็เหมือนกันนะ การมาปฏิบัติธรรมไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ ในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็แสดงว่าเรามีนิสัยตามส่งเราได้มีบุญที่ได้กระทำมาแล้ว และชาตินี้เราก็กำลังทำอยู่ เราจะทำอยู่เท่าเดิมเหมือนชาติที่แล้ว หรือควรจะทำให้มัน ก้าวหน้าขึ้นเจริญขึ้น เพราะในชาติที่ผ่านมาที่เราปฏิบัติธรรมเราคงตั้งเจตนาไว้ดี อย่างน้อยก็เพื่อบรรลุธรรม มาชาตินี้ก็ได้มาประพฤติธรรมอีกนับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ก็สมควรจะได้ทำ โอกาสนี้ของเราทำความประเสริฐของเราให้มันสำเร็จ ให้มันเจริญรุ่งเรืองอย่าทำโอกาสอันดีเยี่ยมอันแสนประเสริฐของเราให้เสียไป โดยไม่ได้อะไรเลย มันอย่างน้อยควรจะเข้าถึงพระโสดาบัน หวังว่าคงจะเข้าใจในทั่วถึงกันเจริญพร